ครับ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่อง เอิด สายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาขุดสระ ฟ้ามืดมาแล้วพี่น้อง ดูครับ น้ำก็ออกอีก โอ้ มันเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆครับ เมื่อกี้ ผมขุดมาถึงตรงนี้แล้วน้ำยังไม่ออกเลยครับ เพิ่งออกเมื่อกี้ครับ ออกเมื่อกี้เลยเนี่ย ยอมเลย ไม่รู้มันมาจากตรงไหน ผมขุดมาแห้งๆอยู่ดีๆครับ ขุดมาถึงนี่น้ำออกครับ ออกมาจากทางนู้นเลยครับ สงสัย ตาน้ำเพิ่งเปิดครับ ดินก็ติดปุ้งกีดีอยู่ น้ำยังออกอีก ฝนก็จะตกครับ ฟ้ามืดมาแล้ว ดินก็จะขุด ยากนิดหนึ่งครับ มัน ไม่รู้บอกไม่ถูกครับ มันเป็นชั้นๆนะดินอ่ะ มันเป็นแบบ มันไม่ได้ยึดติดกันนะครับ มันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันครับ ดินอย่างนี้นี่ ถ้าไม่สโลปนี่ ขุดมาพังตามเลยนะครับนี่ ดู ยอมเลยครับ ขุดยากมากพี่น้อง ดินติดปุ้งกี เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ผมต้องเอาดินกองไว้ตรงกลางก่อนนะ ที่ผมเอาดินไว้ตรงกลางเพื่อผมจะอัดปูนนะครับผมจะล้วงมาจากนี่นะครับ ตรงเนี้ยดินจะเยอะครับเวลาเข้าโค้งครับ ดินจะเยอะตรงไม่โค้งนี้ดินไม่เยอะนะครับ ฝั่งทางนี้เราต้องการดินเยอะด้วยครับ ทำโคกครับโคกใหญ่ครับ เลยต้องใช้ดินเยอะครับเลยต้องทอยมาทางนี้ จะลงชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ย จะลงไปเจาะตาน้ำอีกนะครับแล้วน้ำออกแบบนี้นี่โอ้โห บันเทิงเลยพี่น้อง ถ้าลงไปจะขึ้นได้ไหมเนี่ย คงจะแบบลื่นๆลื่นๆ ตอนนี้ความลึกก็ได้ประมาณ3 เมตรแล้วนะครับ ต้องไปขุดลงไปอีก2 เมตรนะครับ ได้ระดับนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะพี่น้อง สวัสดีครับ